สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights กลับมาพบกับผมอีกแล้ว Junqko นะครับ วันนี้ก็จะมาลง world boss มังกรขาวระดับ normal ครับ ในครั้งนี้นี่เป็นมังกรขาวครับ ผมลงระดับง่ายไปแล้วผมก็ตีพลาดไปครับ ผมจะมาลงแบบ normal ให้ดูนะครับ โอเคครับ ในครั้งนี้เนี่ยมังกรขาวจะต้านทานการโจมตีทางกายภาพนะครับ ฉะนั้น ผมก็ไม่มีตัวเวทครับ เฟิงเยี่ยนเนี่ยก็ไม่มีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูเฟิงเยี่ยนก่อนว่ามันปรับหรือยัง เฟิงเยี่ยนผมมีแค่30ครับ skill เขาก็ยังไม่ได้ปรับครับ ผมเลยต้องใช้เอสปาด้าครับ แล้วตัวแถวหน้าเนี่ย ผมเป็นกายภาพหมดเลยครับ ไม่มีอะไรนะจริงๆครับ ยูชินผมเนี่ย speed น้อยมากครับ ผมเลยไม่ได้เอาใส่มานะ แต่ พอใช้ทีมนี้แล้ว speed ก็เกิน 350 มา 7 หน่วยครับ ก็เลยว่าจะลองดูนะ ไม่รู้จะ fail ไหมครับ skill เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ คืออันนี้ก็ต้องเน้นเพิ่ม speed นะครับอันนี้ลด speed ของฝั่งตรงข้าม และอันนี้ก็ เพิ่ม speed ของฝั่งเราครับ สองอันนี้ต้องปรับเป็นอย่างนี้นะครับ ถึงจะดี กับมังกรขาวนะ มังกรขาวเนี่ยมัน speed เยอะครับ เราต้องเปิดก่อนให้ได้ครับ ทีมแบบนี้ดีป่าววะ ขอดูแป๊บนึงนะ อะไรดีอะคุณ เอ้ย คิดหนักเลยครับเนี่ย แบบนี้แหละครับ เพราะว่าตัวอื่น speed มันน่าจะไม่ถึงครับ ลุยกันเลย โอ้ย เปิดโดนเปิดก่อนครับ ผมจะเอาเอสปาด้ายิงเป็นหลักครับ บึ้ม เพิ่ม cooldown ไปครับ ไม่มี damage อะไรทั้งสิ้นครับ ตัวที่ทำ damage ได้มีแค่เอสปาด้ากับเดนลอนครับ เดนลอนเนี่ยมี skill ทะลุ buff นะครับ ดีจริงนี่คือเอามาลด cooldown ครับ ให้เสี่ยวมันได้ใช้ skill ไวๆครับ เราก็จะเริ่มยิงครับ ไปเอสปาด้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เอสปาด้าผมเบามากครับ ของแบบ ของกากาครับ โอเค10,000ครับ อันนี้ก็ทะลุได้ครับ โอเดนลอนยืนหลังดีกว่ามั้งเนี่ย เร็ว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  โอเค เกือบไม่ทันครับ จริงๆใช้ยูชินด้วยก็ดีครับเพราะว่าช่วยกันเพิ่ม cooldown แล้วก็ เป็นเวทมันก็จะยิ่ง มันก็จะตีเข้าครับ โอเคเผื่อมันติด speed ครับ ช่วยลด cooldown ได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ติดนะ สวยครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ใครมีเฟิงเยี่ยนก็ลองเอาเฟิงเยี่ยนมาครับ หรือว่าจะรอมันปรับก็ได้ครับมันน่าจะปรับวันพฤหัสนี้แล้วล่ะครับ โอเค ขอสัก300,000ได้ไหม จะถึงไหมเนี่ยผมเนี่ยไม่ชอบมังกรขาวเลยครับ มันเป็นบอสที่ผมรู้สึกว่าผมสู้ไม่ค่อยไหวครับ ยิงโอเคครับ 14,000เอาเดนลอนหลังน่าจะดีกว่านะครับ โอเคเนาะ อันนี้ผมจะรอ skill เสี่ยวไปเลยแล้วกันครับ เพื่อความชัวร์ เร็วๆเร็วๆราเชลจะตายครับ ดูดจ้วบเข้าไป อ้าวยังไงยังไง รอ skill เอสปาด้าเลย โอ้โหมันลีลามากครับ รอ skill เสี่ยวเลย เสี่ยวไปเพิ่มไปครับ นี่ขนาดอ๋อมันดูดเลือดไม่เข้าครับเพราะว่าเราตีไม่เข้าครับ อาจจะไม่ถึงแสนครับ มีเพียงเอสปาด้าคนเดียวครับที่ดูดได้นะ 80,000แล้ว เซียวเพิ่มโอเค โคตรลำบากครับ ไม่มีเฟิงเยี่ยนเนี่ย มีเฟิงเยี่ยนก็ไม่รู้ว่าจะ โอเคไหมเหมือนกันนะครับ ผมไม่มั่นใจเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆปั้นไปแล้วกันครับ เฟิงเยี่ยนตอนนี้มาใหม่ๆเนี่ยผมอยากได้มากครับ มันมาพร้อมโซอีเนี่ยผมได้โซอีก่อนผมก็เลยทำโซอีไปเลยครับเป็นแบบทีม arena ไปก่อนเลย ก็เลยไม่มีเฟิงเยี่ยนครับ มีแต่น้องโซอีนะ เสี่ยวจะตายครับใกล้ถึงจุดจบแล้ว เรียบร้อยโดนโต้ครับ เสี่ยวหมดแล้วครับ ทีนี้ก็ฝากความหวังไว้ที่ตัว damage ครับ โอ้โหมันตบหลายทีมาก ล่วงไป2แล้วครับ โอเคครับ ยิงไป เล่นลอนจับเร็ว ได้100,000ครับโคตรลำบากครับ โอ้ถ้าพี่ปาร์ตเป็นตัวตีบอสนะป่านนี้นะผมว่าหลายแสนแล้วครับ จริงๆนะ ดูครับตายหมด โดนตบล่วงครับนี่ขนาดมังกรยังไม่ออก skill เนี่ย นอนกันละนาวขนาดนี้ เพราะมันดูดเลือดไม่ได้ครับ เอื้อ เรียบร้อยครับผม ขอ1 skill ได้ไหม ไม่น่าได้ครับล่วงไปแล้ว เฮ้ยก็เนี่ยครับผมได้แค่นี้ครับน้อยมากๆเอาไว้ลงเป็นคลิป fail แล้วกันครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ พยายามจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ